เบิ่งบรรยากาศอันวัดดงนาเพลินมื้อแลงครับ เห็นบ่น้อครับเขี้ยวบักกล้วยป๊อดเขี้ยวบักกล้วยใหญ่เออฝนก็บ่ตกมาใส่หน้าลิโตนเขี้ยกล้วยนะครับเนาะเฉาเบิดต้นไม้ครับอืมนี่นะครับ บรรยากาศวัดนาเพลินตอนเย็นครับ โอ้ยครับนี่ต้นต้นไม้บักฮุ้งครับเออเหี่ยวเบิดครับเฉาลงเบิดครับ อืม นั่นนะครับคันว่าเหี่ยวมันก็สิบ่คือเนาะครับเนาะอืมแต่ว่ามันเฉาอืมแดดมันร้อนเนาะครับเนาะเอาเบิ่งงานของสร้างกู่หินอ่อนเบิ่งแค่ข้าวครับแล้วไปดูกันครับ ดูฮานอยมัดรวมลาวสามัคคีลาวพัฒนาเฮาเบิ่งงานจังน้อยครับนี่ครับ นี่นะครับ ตารางเมตรละตารางเมตรละหกร้อยบาทนะครับลืมดูด้วยอืมนะครับ ดูงานเราจักหน้อยครับ กว้างครับศาลากว้างใหญ่ครับสร้างเพิ่นได้เฮ็ดให้งามอีหลีครับ อือนี่เด้อคุณนะครับสร้างได้เฮ็ดให้งามอีหลีครับ อืมอย่างนะครับ เดี๋ยวยังไปเบิ่งฮานอยกันครับ อืมเดี๋ยวเดินยังไปเบิ่งฮานอยกันเนาะครับเนาะเบิ่งศาลาก่อนครับเบิ่งศาลาก่อนครับถ่ายทอดสดเนี่ยมันก็บ่ได้ดีนะครับ โอ้บักฮุงต้นนี่ตากี้ลูกดุกครับพุ่นพุ่นอ่ะพุ่นน่ะพุ่นนะครับอืมก็เลียอยู่ครับแต่ว่าหมากก็งามอยู่ครับฮอลแลนด์ครับฮอลแลนด์ <laughs> บักฮุงนอกครับบักฮุงนอกมะละกอฮอลแลนด์นะครับเนาะอืมมะละกอฮอลแลนด์ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฮานอยกันแล้วครับบัดเริ่มไปตั้งแต่วันที่สิบเก้านะครับเนาะเริ่มไปตั้งแต่วันที่สิบเก้าลูกกระลายครับนอนเต็มอยู่นะครับเมียนเบิดครับเต็มเดินเต็มยังครับมันนอนสบายใจครับนี่นะครับนี่นะครับเออเอามานี่ครับมานี่เอาตัวนึงกินเขาด้วยมาดูครับมาดูกันว่าครับ มาดูกันว่า เออครับเอานี่นะครับ มาดูกันว่าครับนะครับเอาอืมมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง เออมือแรกครับโอ้อันนี้วันที่สิบแปดครับเอาลัดเลยนะครับเนาะว่าสิบแปดลงมาหลายหลายรอบนะครับเราโห่เสียวมาวันที่สิบเก้าเลยนะครับเด้อนี่ครับเรามาเอามาวันนี้เลยครับ วันที่สิบเก้าครับ วันที่สิบเก้าทับสามทับหกเจ็ดลาวสตาร์ฮานอยมัดรวมลาวสามัคคีครับวันที่สิบเก้ามาแล้วครับวันที่สิบเก้ามานะครับเลยลืมแล้วนี่ครับ ฮานอยมัดรวมลาวสตาร์ฮานอยพัฒนาลาวสามัคคีครับ อื่นครับอื่นสามศูนย์แปด ศูนย์แปดสามศูนย์ สามแปดตัวกันสามสาม หนึ่งสองศูนย์สองครับอื่นครับโอ้ยครับ มือนั้นก็ลงไปหลายรอบแล้วนะครับเนาะเอาลงไปหลายรอบแล้วครับวันที่ เอ่อสิบแปดเขาก็ลงไปหลายรอบบ่ทันครับวันที่สิบแปดบ่ทันต้องโหลดไปยามคืนนึงสิได้ครับ อ่านะครับเออนี่ครับสู้ทุกคนครับ นี่นะครับ ทำบุญปูหินอ่อนด้วยนะครับ ทำบุญทำกุศลมิตรญาติโยมเอ้ยไม่ขาดทุน นี่นะครับโทรศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดสามห้าครับ โอ้ศาลาปู่หินอ่อนครับ มันสีแล้วง่ายๆเลยครับเอาเนี่ยวันที่สิบเก้าครับเงาครับครับ เอาวันที่สิบเก้านะครับนี่สามศูนย์แปดศูนย์แปดสามศูนย์ สามแปดครับผม แล้วก็ ตัวกันสามสามหนึ่งสองศูนย์สองครับบู๊ครับตัวกันครับเอา แล้วเรามาดูวันต่อไปครับมีปะเนาะมีไหมเนาะโอ้มีครับเรียบไปแล้วเรียบร้อยครับเอา อ่าวันที่ยี่สิบครับทับสามทับหกเจ็ดลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ฮานอยพัฒนา ลาวพัฒนาลาวสามัคคีบู๊ยคือหลายตอนหลายมุมในโลกบานี้ครับอืม เมื่อเลยครับมีทั้งลาวสามัคคีครับผม มีทั้งลาวพัฒนาฮานอยพัฒนาด้วยก็ได้นะครับ สามศูนย์สี่ศูนย์สี่ศูนย์สาม สี่สามครับผมสามศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์สามสี่สามครับผม ตัวกันก็แปด ศูนย์ เจ็ดศูนย์ครับวันที่ยี่สิบด้วยครับเบิ่งนะครับ เขียนไว้นำนะครับเด้อเขียนไว้แล้ว นี่นะครับ ครับเอา วันที่ยี่สิบครับผมเอามาดูมือต่อไปครับ มาดูวันต่อไปเฮ็ดไปไปเนาะครับมือต่อไปครับ อืมต่อไปคือสิมีบ่เนาะบัดนี้ครับเบิ่งครับบ่มีบ่ครับ มือต่อไปครับผม นี่นะครับอืมนี่ครับวันที่ยี่สิบเอ็ดก็มาแล้วครับ อ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดก็มาแล้วนะครับเด้อนี่ครับสามมือ ซ่อนซ่อนครับสามมือซ่อนซ่อนครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดทับสามทับหกเจ็ดลาวสตาร์ฮานอยมารวมลาวสามัคคีครับ นี่นะครับหกเก้าแปดเก้าแปดหกเก้า หกแปดครับผมหกเก้าแปด เก้าหก เก้าแปด หกเก้าหกแปดครับผม ส่วนตัวกันเก้าสาม หกสาม สองสามครับตัวกันครับนี่นะครับเด้อ นี่นะครับอืม นะครับเอาห้องมาลืมต้นไม้ครับบัดเบิ่งละมือ เบิ่งแตะมือที่แรกๆเลยครับบัด เอาแต่เอาเอาแต่วันที่สิบเก้านะครับอ่ะ อืม นี่ครับ วันที่สิบเก้ามาแล้วครับ เอาดุนๆครับ สามศูนย์แปด ศูนย์แปด สามศูนย์ สามแปดอย่าลืมนะครับ ตัวกันสามสามหนึ่งสองศูนย์สองครับผม วันที่สิบเก้าครับอืมนี่นะครับ เบิ่งย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมาทบทวนความจำครับ เออมันจำได้นะครับเนาะสู่ผู้สู่คนนมพอยมแม่เฮา บ่เนี่ยคันกับผ้ายางเบิ่งลานหินอ่อนนะครับลานศาลาใหญ่ๆปูหินอ่อน โอ้ยโยมแม่โยมพ่อเอ้ย สร้างวัดสร้างบุญสร้างกุศลนะครับเนาะ โอ้โห อ่ะ อืม นี่นะครับ วันที่สิบเก้าครับไปเบิ่งดูเขียนไว้นะครับเด้อ อ่าวันที่สิบเก้านะครับวันที่เออ วันที่สิบเก้าแล้ววันที่ยี่สิบกันบ้างครับวันที่ยี่สิบ นี่นะครับวันที่ยี่สิบก็มาแล้วครับ จอจันจันกันมานี่แหละครับไล่เรียงกันมาครับ วันที่ยี่สิบทับสามทับหกเจ็ดลาวสตาร์ฮานอยมารวมลาวสามัคคีฮานอยพัฒนาครับ ลาวพัฒนาครับวันที่ยี่สิบมีลาวพัฒนาด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านบ่ได้ว่ากันครับ โอ้ยนะครับ สามศูนย์สี่ศูนย์สี่ศูนย์สาม สามศูนย์สี่ศูนย์สี่ศูนย์สาม สี่สามนี่ครับ สี่สามครับอืม ตัวกัน แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ศูนย์เจ็ดครับตัวกันอย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านบ่ได้ว่ากันนะครับเด้อสู่ผู้สู่คนโยมพ่อโยมแม่เฮา ยังมันว่ากันบ่ได้ครับบอกกันก็บ่ได้ครับ อ่า นี่แหละครับเอาวันที่ยี่สิบครับ อ่า เดี๋ยวเอาคืนมาครับ เอาคืนมาวันที่ เอาคืนมาวันพรุ่งนี้ครับ วันที่สิบเก้าแล้วอืมง่ายๆครับอ่ะ วันที่สิบเก้าง่ายๆนะครับ อ่ามันก็ นี่ครับวันที่สิบเก้าวันพรุ่งนี้มาแล้วก็อยู่นี่แหละครับน้ำกันนี่แหละครับพอไปใส่มาใส่ครับ สู่ผู้สู่คนโยมพ่อโยมแม่เฮา วันที่สิบเก้าทับสามทับหกเจ็ดลาวสตาร์ฮานอยมดรวมลาวสามัคคีฮานอยพัฒนา สามศูนย์แปดสามศูนย์แปดศูนย์แปดครับอืม สาม ศูนย์ สามแปดนะครับผม ตัวกันสามสามหนึ่งสองศูนย์สองครับป๊าดครับ นะครับเด้อสอบประชาติกัดกบาน เอ่อผู้ใดไม่ยามไม่ยามขอห่อน้ำมันโซล่ามานำไม่ได้ครับเด้อทางวัดเขาขาดน้ำมันโซล่าหลายเดี๋ยวนี้ครับ ต้องการน้ำมันโซล่าด่วนเลย